เมืองทองทีวีของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับทีม U19 ปีในฟุตบอลโค้กคัพที่สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราส่งเข้าประกวดนะครับและที่สำคัญ SCG Stadium เนี่ยใช้เป็นรังเหย้าตลอดทั้ง 3 นัดในรอบแรกของขุนพลกิเลนผยองเลยทีเดียวนะฮะซึ่งการส่งทีมเข้าแข่งขันโค้กคัพครั้งนี้ต้องบอกว่ากิเลนผยองจัดหนักจัดเต็มละครับระดมสุดยอดฝีมือที่อายุไม่เกิน U19 ปีจากสโมสรนครนายก FC นะฮะศุลกากรรวมไปถึง 2 นักเตะจากชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบีดกับเจ้าต้าลงมาช่วย U19 โดยมีโค้ชอันรับหน้าที่เป็นกุนซือนะครับซึ่งโค้ชอันนั้นก็พาทีมชุดเยาวชนประสบความสำเร็จในฟุตบอลนักเรียนขาสั้นมาแล้วเยอะแยะเลยละครับนี่ถือว่าเป็นบททดสอบของทีม young player ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับชุดนี้อนาคต 90% น่าจะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรกิเลนผยองในชุดใหญ่นะครับนักเตะหลายต่อหลายคนน่าจับตามองมากๆเลยล่ะครับถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมสายที่อยู่สายเดียวกันที่จะทำการแข่งขันในวันที่ 23 24 25 นั้นจะแข่งพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่าเรืออัสสัมชัญและก็จามจุรีนะครับแต่คิดว่าด้วยศักยภาพของนักเตะ U19 ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นน่าจะผ่านทั้ง 3 ทีมนี้ไปได้อย่างแน่นอนละครับซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีสกู๊ปที่ไปสัมภาษณ์พี่การจันรัตน์ผู้จัดการสโมสรพูดถึง young player ชุดนี้รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของโค้ชอันนะฮะกุนซือที่มีโจทย์ในการคุม U19 เรียกว่าเป็นนักเตะเก่งๆเกือบทุกตำแหน่งเนี่ยฮะในการลงเล่นฟุตบอลโค้กคัพในครั้งนี้นะครับอย่างโค้ชอันเจ้าตัวจะต้องปรับจูนนักเตะภายในเวลาช่วงสั้นๆได้หรือไม่นะฮะซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์มาฝากครับ
ครับก็จะมีเด็ก U19 ของเราที่กำลังหลักกันมันอยู่ที่เล่นอยู่ที่นครนายก FC ตอนนี้
อ๋อ
ครับทั้งหมดนะเป็น 90% เลยก็ว่าได้ รวมกับทีม ศุลกากร
ครับ
ครับ แล้วก็ รวมกับเด็ก Academy อีก 5%
ครับ
ที่มีอยู่อายุ 18 17 18 เข้าไปร่วมด้วย เพราะนั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น U19 แล้วก็ที่มาจากนครนายกก็ส่วนใหญ่
ก็แสดงว่าจัดตัวผู้เล่นจัดหนักขนาดนี้คาดหวังถึงเป็นแชมป์เลยใช่ไหมครับสำหรับโค้กคัพ
ครับมานี่เราก็คาดหวังว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพด้วย
อา
นะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพด้วย แล้วก็ เล่นใน stadium ของตัวเองด้วย ผมก็เลยคิดว่าถ้า คาดหวังในตอนแชมป์กลุ่มเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องได้แชมป์กลุ่ม
ครับอย่างต้ากับบีดเนี่ยครับอายุก็ยังไม่เกินจะต้องลงไปเล่นในฟุตบอลโค้กคัพด้วยไหมครับ
ใช่ครับสองคนนี้มีชื่อด้วย เพียงแต่ว่า ส่วนเจ้าเทค ผมคิดว่าผมจะคงยังไม่ต้องส่งชื่อไปเพราะชื่อเทคเขาไปถึงเอเชียนเกมแหละการนี้ต้องดึงนักเตะจากทีมใหญ่ลงมาเล่นเนี่ยส่วนเจ้าต้าเจ้าบีดเนี่ยมันคนละเคสกันอย่างเจ้าต้าเจ้าบีดเนี่ยคือไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่นักในทีมใหญ่เพราะว่ายังสอดแทรกกับในส่วนของ ชุดใหญ่ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวายังแทนเจ้าใดไม่ได้จะเห็นได้ว่ายังไม่ได้ลงสักแมตช์เลยรวมถึงเจ้าบีดนี่ก็ยังไม่ได้ลงสักแมตช์เลยเพราะยังติดทั้งเจ้าเทคเจ้าดนอยู่เพราะนั้นผมก็เลยมองว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เขาจะให้แสดงฝีมือให้โค้ชเห็นซึ่งเขาก็เรียกร้องมาว่าเขาอยากแสดงฝีมือโค้ชเห็นว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเบียดได้เหมือนกันซึ่งโอกาสในตอนนั้นมันยังมีน้อยมากเพราะนั้นใน6แมตช์ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าเขาอยากจะโชว์ให้เต็มที่เพื่อเขาเนี่ยสามารถที่ทำได้ดีแค่ไหนที่จะขึ้นมาเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าเลยให้โอกาสเขาส่วนเจ้าเทคเนี่ยตอนนี้ติดทีมชาติไปแล้วชุดใหญ่ไปแล้วแล้วก็ได้ลงเล่นสม่ำเสมอกับชุดใหญ่อยู่แล้วเพราะนั้นนโยบายของเราเนี่ยผู้เล่นที่ได้เล่นสม่ำเสมอกับชุดใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดึงลงมาที่จะมาเล่นอีกส่วนนักเตะที่ยังไม่มีโอกาสเนี่ยที่สามารถที่จะสอดแทรกเข้ามาชุดใหญ่ได้เนี่ยตรงนั้นต่างหากที่เราต้องการที่จะปั้นเด็กเยาวชนนี้ขึ้นมาที่ชุดใหญ่เพื่อแสดงฝีมือให้มีโอกาสได้เล่นมากที่สุด
แปลว่าเวทีนี้ถ้าเกิดนักเตะคนไหนโชว์ผลงานได้ดีอาจจะมีโอกาสขึ้นมาซ้อมหรือขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนครับทัวร์นาเมนต์นี้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นรวมถึงไม่ได้มองแค่ทัวร์นาเมนต์นี้สั้นๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองถึงผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าคนที่เล่นอยู่กับนครนายกหรือศุลกากรด้วยทั้งหมดนั้นก็สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมาได้ไม่ว่าจะอายุ 19 หรือเกิน 19 แล้วแต่ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แข่งในบ้านเพราะนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่โค้ชจะได้เห็นทุกนัดที่ลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนวันที่ 23 24 25 ถ้าเราผ่านต่อไปก็จะเข้าไปในรอบรอง 27 แล้วก็รอบชิงชนะเลิศที่วันที่ 28 อีกทีนึง
แล้วเราเป็นเจ้าบ้านด้วยแฟนคลับกิเลนผยองคนไหนเหงาๆเนี่ยมาเชียร์ <laughs> ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับเพราะโปรแกรมของเราเนี่ยค่อนข้างจะที่เขาโชคดีก็คือโปรแกรมเราจะลงมาที่ 6 โมงเย็นของทุกวันเลย
ครับ
นะครับแล้วก็จะเล่นในสนามเมนของเราด้วยเพราะนั้นก็
อืม
อยากให้น้องๆพวกนี้ได้ซึมซับนะครับประสบการณ์ของพวกรุ่นพี่ๆอยากให้น้องๆพวกนี้นะครับได้ซึมซับประสบการณ์ของการเชียร์ของเหล่าอุลตร้าเมืองทองที่ส่งเสียง 90 นาทีไม่มีหยุดให้เขาได้รู้สึกว่า เนี่ยฟุตบอลเนี่ยแหละคือความ ตื่นเต้นประสบการณ์แปลกใหม่ที่สามารถที่จะได้จากเหล่ากองเชียร์เหล่ากองเชียร์อุลตร้าทั้งนั้นที่จะขึ้นมาช่วยสร้างประสบการณ์ให้เขาแล้วก็มั่นใจเขาฮึกเหิมที่จะรักและอยู่สโมสรเรา
องค์ประกอบทีมเป็นไงบ้างครับรวมร่างมาจากไหนฮะเท่าที่ดูนี่แต่ละคนดังๆทั้งนั้นเลย
ก็เด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กของเราอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้จะแยกออกไปก็คือเล่นให้นครนายก กรมศุลกากร แล้วก็ มีจากชุดใหญ่2คนก็คือต้ากับบีท สองคน ครับ
เท่าที่เห็นเนี่ยเป็นเซียน ในรุ่นของเขาอยู่แล้วฮะมันองค์ประกอบค่อนข้างดี มองไปเหมือนเรอัลมาดริดแหละแต่ว่าจะทำยังไงให้ดีในช่วงเวลาวันสองวันนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ ไอช่วงนี้เป็นเรื่องที่พวกสตาฟก็คุยกันตลอดเป็นเรื่องที่หนักใจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนักฟุตบอล ชุดเนี้ยทั้งชุดปีแล้วก็อยู่กับผมซึ่งเล่นบอล นักเรียนมาทั้งปีก็คงจะใช้วิธีการเล่นแล้วก็ระบบ ยึดของปีที่แล้วก่อน ซึ่งจะปรับเปลี่ยนมากไม่ได้เพราะเรามีเวลาน้อยก็อยาก แค่ทำความเข้าใจแล้วก็เทคนิคนิดๆหน่อยๆ
เรื่องพละกำลังไม่น่าห่วงใช่ไหมครับเพราะแต่ละคนเพิ่งจบจากดิวิชั่น2มา
ใช่ครับเขาพวกนี้เขาซ้อมทั้งปีอยู่แล้วก็เรื่องความฟิตเรื่องพละกำลังอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าห่วง ครับ
ทีนี้เราอยู่ร่วมสายกับท่าเรืออาสัมแล้วก็จามจุรีนะครับมองยังไงฮะกับเพื่อนร่วมสาย
ก็อย่างท่าเรือนี่จะใช้รู้สึกว่าจะใช้นักฟุตบอลจากปทุมคงคาแล้วก็อัสสัมธนบุรีก็คือทีมของโรงเรียนเขาแล้วก็ จามจุรีนี่เท่าที่ทราบมาก็คือจะใช้นักฟุตบอล ที่เข้าปีหนึ่งใหม่รวมถึงนักฟุตบอลเฟรชชี่ในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย ครับก็ดูแล้ว น่าจะหนักไปที่อัสสัมธนซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีนักฟุตบอลที่มีคุณภาพ
แต่ว่าถ้ามองง่ายๆก็คือมอง3คะแนนในทุกๆนัดก็น่าจะผ่านรอบนี้ไปได้ แฟนคลับ ถ้าจะมาเชียร์ครับโค้ชอันต้องจับตามองดูใครบ้างครับในนักเตะเนี่ยฮะ
ก็มีนักเตะของเราก็มีนักเตะดีๆหลายคนไม่ว่าจะเป็น ที่เอาลงมาจากชุดใหญ่ก็มีต้าหรือว่าบีดหรือว่านักฟุตบอลที่เล่นให้นครนายกหรือว่ากรมศุลกากร ก็มีเล่นให้นักเรียนไทยเยาวชน19ปีทีมชาติไม่ว่าจะเป็น เต้พิธิวัฒน์หรือว่าป้อมจักรพรรดิอะไรพวกนี้ชัยวัฒน์บุราณก็คือหลายๆคนที่ มีดีกรี ครับก็ อยากให้แฟนคลับก็คือดูนักฟุตบอลชุดนี้จะเป็นกำลังหลักของสโมสรในอนาคตครับ
เน้นสไตล์ entertain ใช่ไหมครับ
แน่นอน <laughs> ก็คือจะเน้นเกมรุก entertain ครับแล้วก็แต่ว่าก็เกมรับก็จะไม่ลืมเกมรับก็คืออยากให้ <coughs> แฟนบอลของเราก็สนุกสนานในการดูฟุตบอล
เป้าหมายวันที่ 23 นี้มองยังไงกับท่าเรือครับ
ก็แมตช์แรกของการแข่งขันนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บ3แต้มได้ ทางสะดวกในรอบต่อไปหรือว่า จะเป็นแชมป์ในกลุ่มนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสดใส ก็ยังไงก็หวัง3แต้มในแมตช์แรก ครับก็ อยากจะเชิญชวนแฟนคลับนะครับช่วงนี้เราชุดใหญ่เราพักเบรกอยู่ นะครับถ้าเกิดใครว่าง ไม่ได้ไปไหนก็เชิญชวนแฟนคลับทุกท่านนะครับ มาเชียร์น้องๆ ก็ สัญญาครับว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเลยนะครับ ช่วงนี้ทีมชุดใหญ่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับ จะมีอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 5 ตุลาคมในการไปเยือน Air Force United นะฮะ เพราะฉะนั้นมาช่วยให้กำลังใจ ขุนพล U19 ปีในฟุตบอลโค้กคัพครั้งนี้ด้วยนะครับ ลองมา scouting กันดูนะฮะว่านักเตะใน 11 ตำแหน่งที่ลงสนามแต่ละครั้งนั้น พวกเขามีแววที่จะถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่ในปี 2 ปีนี้หรือไม่ รวมไปถึงนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับที่ยังเข้าข่ายในการจะถูกเรียกเข้าไปสู่ทีมชาติ U19 ชิงแชมป์เอเชีย ที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมาเร็วๆนี้ด้วยล่ะครับเตะที่ SCG Stadium ตลอดทั้ง 3 นัดเลยนะครับ ช่วงเวลาดีๆด้วยล่ะครับ 18 นาฬิกาเลิกงานก็มาช่วยเชียร์น้องๆกันนะฮะ ผลผลิตของฟุตบอลโค้กคัพในสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานี่ก็มีหลายต่อหลายคนเลยนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแบ็กอาทิตย์ดาวสว่าง เจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ รวมไปถึงมุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ผ่านฟุตบอลโค้กคัพเหล่านี้มาแล้วทั้งหมดแหละครับ ว่างๆก็เข้ามาเชียร์ young player ของเรากันเยอะๆนะครับ ซึ่งเมืองทองทีวีเองก็มองว่านี่คืออนาคตของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในปี 2 ปีที่จะถึงรวมไปถึงกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตอีกด้วยล่ะครับ ไม่เชื่อคุณต้องมาดูด้วยตาที่ SCG Stadium ตั้งแต่วันที่ 23 24 25 กันยายนนี้ห้ามพลาดครับ